สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปี หกหก เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เด้อ เจ็ด หก สี่ สี่ หก เก้า สี่ เก้า เจ็ด สอง สี่ หก จับคู่ก็ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ หก เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะ สอง สี่ หก สี่ หก สี่ แปด หก สี่ เนาะ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้า นะ เลขคู่เลขคี่นะคะ ต่อไปลาวสามัคคี แปด กับ หนึ่ง เก้า กับ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เก้า หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง เก้า แปด สอง จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง เก้า เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ วันนี้ลาวเฉพาะกิจลาว วี ไอ พี แล้วก็ลาวพัฒนาเด้อ สามแนวทางสามัคคีกับสามัคคี วี เนาะ ถ้าตัวไหนที่เราไม่จับก็เริ่มแต่เจ็ด เริ่มแต่ศูนย์ แต่หนึ่ง แต่สองเด้อ ลงท้ายด้วยตัวสุดท้ายนะ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า เด้อ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ